สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับมื้อนี้บ่าวเดียร์พามาเบิ่งสวนนะครับผม เป็นสวนหลังบ้านนะครับ มีพื้นที่บริเวณประมาณ369 ตารางเมตร <laughs> นะครับ ประมาณนี้ไม่เกิน นะครับ ก็ บ่าวเดียทำเป็น ตอนแรกมันเป็นแบบที่วางของพวกนี้นะครับ บ่าวเดียก็เลยเคลียร์ออกขึ้นมากองไว้ข้างบนก่อนนะครับ แต่ว่าจะได้ใช้ประโยชน์อยู่พวกเศษกระเบื้องบ่าวเดียจะเอาไปปูข้างหลังนะครับ ปูทำเป็นแบบ เอามาประกอบกันหลายๆลายนี่แหละไอ้พวกเศษแตกเศษหักนะครับ แปะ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 นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปแล้วกันเนาะ บ่าวเดียพามาดูสวนนะครับ ซึ่ง กำลังจะดัดแปลง นะครับ ก็ยังไม่สำเร็จดีนะครับอันนี้ใช้ดางเขียว นะครับ แยงเขียว มันสีฟ้าทำไมเรียกสีเขียวก็ไม่รู้ <laughs> คนโบราณโบราณนะครับเขาเรียกสีฟ้าเป็นสีเขียวนะอ่ะนะครับ ก็ใส่นะครับกันอะไรนะครับ กันหมาครับ หมามันชอบเข้าไปควัด นะครับ ไปควัดไปขุดดินให้มันเป็นหลุมเพื่อที่จะนอนอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะบ่าวเดียก็ทำเป็นประตูไว้นะครับ ใช้ลวดในการคล้องนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนั้นเนี่ย จริงๆมันต้องใส่ ไอ้แยงเขียวนี่ไปอีกแต่ว่าหมดนะครับ ก็เลยใช้เป็นไม้ ทำเป็นรั้วแบบนี้แทนนะนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับนี่ ปั๊บปล่อยลงไป ครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว นะครับ ต้นมะนาวนี่ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับ อันนี้เป็นมันม่วงนะครับ อันนี้ก็ต้นมะนาว นะมีแค่นี้นะครับ ด้านใน อันนี้กำลังจะทำ เรียกว่าอะไรกำลังจะทำ แปลงผักนะครับ อันนี้รอยหมา นี่จริงๆมันเรียบรอยหมาเหยียบนะครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ อันนั้นเป็นที่กำลังจะขึ้นเนี่ยเห็นไหม อันนั้นเป็นกวางตุ้งครับ กวางตุ้งกับคะน้านะครับ ด้านนั้นก็เป็นคะน้าเหมือนกันนะครับ กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้น ซึ่ง จริงๆแล้วมันขึ้นแล้วรอบหนึ่งนะครับ บ่าวเดียพลาดอย่างแรงเลยนั่นก็คือ พอมันขึ้นมาเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วมันตายแดดนะครับเหมือนกับว่าโดนแดดแรงเกินไปนะครับเหี่ยวตายเลย นะ บ่าวเดียร์ก็เลย นี่ครับเอาของเก่านะครับเป็นแสลมสีดำนะครับมา ตั้งบังไว้แบบนี้นะครับนี่ จริงๆแล้วนี่แดดมันแรงอย่างนี้นะครับแต่ว่า พอบ่าวเดียบังปุ๊บก็โดนแดดแค่ประมาณ 40-50% นะครับก็ถือว่า กันได้ระดับหนึ่งนะครับจะให้ร่มเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการสังเคราะห์แสง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบให้โดนแสงหน่อยแต่แสงน้อย ทางออกก็คือนี่ฮะสแลมนะครับใครที่จะเพาะผักปลูกผักปลูกต้นไม้เพาะ กล้าต้นทุกอย่างนะครับต้อง ดูให้ดีนะครับว่าไอ้ผักที่เราจะทำเนี่ยหรือว่าต้นไม้ที่เราจะทำเนี่ยเขาต้องการแดดแรงแค่ไหนนะครับ ผมว่าร้อยทั้งร้อยนะครับไอ้ต้นอ่อนๆเนี่ยไม่น่าจะชอบแดดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เขายัง ไม่แข็งแรงพอที่จะรับแดดแบบเต็มๆนะครับยิ่งแดดเมืองไทยตอนนี้ นะครับ38 40 33 35นะครับองศา ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ อ่ะนะก็ตอนนี้กำลังงอกแล้วนะครับเพิ่งรดน้ำไป เป็น กวางตุ้งคะน้า2แปลงส่วนอันนี้เพิ่งจะทำ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่ เพิ่งจะทำ ยัง เขาเรียกว่าอะไรบ่าวเดียเพิ่งเอาดินปลูกมาผสมดินธรรมดา นะครับแล้วก็ผสมกับ นี่นะครับผสมกับ มูลสัตว์นะครับหรือว่าขี้วัวนั่นเองนะ ก็ คลุกเคล้าให้เท่ากันนะครับเป็นการพรวนดินไว้เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา หว่านนะครับ กำลังจะหาเขาเรียกว่าอะไร ผักอะไรนะผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยนนะ เอาว่าจะเอามาหว่านเพื่อที่จะเอาไว้ทำส้มผักเสี้ยนกินนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไม่รู้ ว่าจะหาได้ไหมเดี๋ยวไปตลาดก่อนผักเสี้ยนมีไหมนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นพริกนะครับ ต้นพริกบ่าวเดียยังไม่มีเมล็ดแต่ว่าอาจจะเอาเม็ดสุกเนี่ย มาผ่า เอาเมล็ดมาปลูกได้นะครับผมเนาะ อาจจะเป็น EP ต่อไปแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวบ่าวเดียจะปลูกอะไรตรงนี้เดี๋ยวบ่าวเดียจะถ่ายคลิปแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสวนนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นถาดเพาะหลุม ปิดประตูไว้ก่อนหมามันชอบเข้าไปนอน อ่ะนะครับก็เรียบร้อย นะครับอันนั้นเป็นเตาเผาขยะ นะครับ ก็เวลาเผาขยะก็ร้อนขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแรงมากบ่าวเดียก็จะพยายามไม่ปลูกผักตรงบริเวณใกล้นั้นหรือว่าถ้าเกิดผักมันเยอะมากขึ้นมาจริงๆอาจจะย้ายเตาออก นะครับผมอันนี้ก็เป็นต้นมะกรูด นะครับนี่กำลังโตเลยนะครับกำลังงอกงาม แล้วก็ด้านในนั่นก็อีกต้นหนึ่งมะกรูดเหมือนกัน นะครับตะไคร้ มะละกอมาดามหน่อยผูกเชือกไว้ฮะ อันนี้ครับนี่ ให้ทายว่าต้นอะไรครับ ผมจะนับ1 ถึง 10นี่ฮะให้ทายว่าต้นอะไร นี่ ดูใกล้ๆนี่ มีใครตอบหรือยังเอ่ย นึกไว้ในใจหรือยังว่ามันคือต้นอะไร นะครับ มันคือผักชีลาวครับ มีใครตอบถูกหรือเปล่า <laughs> ตอบว่าอะไรกันคอมเมนต์ด้วยเด้อนะครับอ่ะอันนี้เป็นผักชีลาวนะครับกำลังงอกเลย นะกำลังงอกสวยๆเลย นี่ผักชีลาว อันนี้เป็น ใบแมงลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหระพานะ อ่ะโอเค นะครับอันนี้ผักแพรวครับผักแพรว นี่ผักรอบบ้านบ่าวเดียเดี๋ยวขาดเหลืออะไรก็จะเอามาปลูกเรื่อยๆนะครับผมส่วนตะไคร้เนี่ยไม่ต้องห่วง ตะไคร้เนี่ยมีอ้อมบ้าน <laughs> อ้อมบ้านเลยนะครับสามารถเก็บไปขายได้เลยนะครับ ตะไคร้เนี่ย โอเค ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับผมตอนนี้บ่าวเดียกำลังทำ บล็อก นะครับบล็อก กำลังทำบล็อกอันนี้ครับ นี่ บล็อกสำหรับทำอิฐนะครับ สำหรับทำอิฐ บ่าวเดียจะทำอิฐใช้เองนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปทำอิฐแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ